ทอถุง 03 ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ สีชมพูนะคะ สีชมพูจะเป็นสีชมพูปูนนะคะ จะไม่ได้เป็นชมพูแบบว่าโทนชมพูหวานแบบนั้นนะ แต่ว่าเป็นสีโทนที่คนผิวเข้มอย่างดาสามารถใส่ได้ง่ายนะคะ ไม่ขัดต่อผิวเรานะคะ คือใส่ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ สีโทนนี้นะ จะเป็นออกแบบชมพูปูนๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะ สีชมพูปูนนะคะ แล้วก็มีสีแดงค่ะ สีแดงตัวนี้ขับผิวดามากนะคะ ผ้าถุงโทนสีแดงอาจจะมีรุ่นอื่นนะ รุ่นนี้ไม่มีนะคะ เนี่ยสีแดงนะคะ เป็นประกายประกายแบบนี้เลย เวลาที่เราใส่อะตัวเลื่อมไม่ได้เยอะจนเกินไปนะคะ เขาจะมีประกายก็คือต่อเมื่อมีแสงมากระทบนะคะ แต่พอมาอยู่ใกล้ๆก็จะประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้คือสีแดงนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ
ลูกค้าโอนหรือว่ากดเงินไป
สีม่วงนะคะ สีม่วงเป็นม่วงอ่อนค่ะ เป็นม่วงตุ่นๆนะคะ เป็นสีม่วงโทนอ่อนนะ สีม่วงจะเป็นม่วงอ่อนเลยค่ะ จะไม่ใช่ม่วงเข้มนะ แบบนี้นะคะ ม่วง
เท่าไหร่
ตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้ 1,350 บาทจ้านะคะ สีแดง สีชมพู แล้วก็สีม่วงนะคะตัวนี้นะคะ
ลูกค้าครับตัวนี้ราคา
สีขาวนะ ตัวที่ดาใส่คือสีขาวนะคะ ท่านได้รับรุ่นนี้รหัสยอหญิงถอถุง 03 ได้เลยค่ะ จะบอกว่าลุคที่เป็นเสื้อสีขาวแล้วก็ผ้าถุงสีกรมเนี่ย คือเป็นลุคที่ใส่แล้วมันไม่สะดุดตามากนะคะ มันเป็นโทนสีที่แบบว่าต่างกันนะ แต่ว่ามันเข้ากันได้นะคะ มันเข้ากันแล้วเวลาใส่เนี่ย คือผ้าถุง